สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel ครับกลับมาพบกันทุกวันอังคารนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับพบกับเนื้อหาสาระนะครับด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่มีประโยชน์กับการดูแลสุขภาพของประชาชนที่รับชมผ่านรายการอยู่นะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเดือนสิงหาคมนะครับก็ยังอยู่ในเดือนวันแม่อยู่นะครับประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการดูแลมารดานะครับต้องบอกว่าศาสตร์แผนไทยกับการดูแลมารดาเป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะกับการดูแลสุขภาพมารดาหลังคลอดวันนี้เราจะคุยกันประเด็นเรื่องนี้นะครับวิทยากรที่อยู่ข้างๆผมณขณะนี้นะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์เกษราองค์อาจวิชัยหรือคุณหมอกุ๊กไก่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับคุณหมอก็อยู่ที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานที่ยศเสเนาะก็อยู่ในการกำกับดูแลของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับเราคุยกันเรื่องศาสตร์แผนไทยกับการดูแลสุขภาพมารดาหลังคลอดก็บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่นะครับตอนนี้คุณแม่ให้ความสนใจในการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยกันเยอะมากเลยนะครับเราก็เลยนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นนี้ขึ้นมานะครับต้องบอกว่าการดูแลมารดาหลังคลอดตามศาสตร์แผนไทยนะครับมีความสำคัญอย่างไรครับที่ว่าอยากจะให้คุณแม่เนี่ยหันมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยศาสตร์แผนไทยตรงนี้ครับ
ค่ะก็สำหรับนะคะการแพทย์แผนไทยนะคะมีองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้คนนะคะ
อืม
ทุกช่วงวัยนะคะตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้สูงอายุนะคะรวมไปถึงการใช้องค์ความรู้นะคะดูแลสุขภาพของสตรีนะคะที่ผ่านการตั้งครรภ์แล้วก็เป็นมารดาหลังคลอดนะคะเพราะว่าในสตรีนะคะที่มีการตั้งครรภ์นะคะมีการอุ้มท้องทั้งหมดเก้าเดือนนะคะระยะเวลาที่มากมายขนาดนี้การเปลี่ยนแปลงของด้านของ
อืม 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 ครับ
ร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะทั้งความเครียดความวิตกกังวลต่างๆรวมไปถึงการคลอดนะคะที่ผ่านการสูญเสียพลังงานนะคะแล้วก็เสียเลือดไปเยอะ
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้นะคะทำให้คุณแม่หลังคลอดนะคะเสียสมดุลของธรรมชาติของไปเสียสมดุลของร่างกายไป
อืม
ทำให้องค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยนะคะจะมาช่วยในเรื่องของการว่าจะฟื้นฟูสุขภาพของมารดาอย่างไงให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นสิ่งอะไรที่แบบว่าคุณแม่เนี่ยถ้ามีมีบุตรแล้วเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณหมอได้กล่าวไว้ตรงนี้นะครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นคนที่เสียสละอย่างยิ่งเลยนะครับเอาละครับและตรงเนี้ยศาสตร์แผนไทยนะครับเราจะเข้ามาดูแลอย่างไรบ้างอย่างเช่นผิวพรรณเสียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนอะเราจะเข้ามาดูแลให้เสริมสร้างให้คุณแม่แข็งแรงเหมือนเดิมอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
ใช่ ค่ะก็จะมีวิธีการปฏิบัติตัวง่ายๆนะคะที่มารดาหลังคลอดนะคะสามารถดูแลตัวเองได้เนาะ
อืม
เริ่มต้นจากนะคะหลังคลอดเนาะก็จะมีการคลอดที่เป็นแบบคลอดธรรมชาติแล้วก็การผ่าคลอดนะคะ
อืม ครับ
เริ่มต้นที่จุดนี้เลยก็คือการดูแลแผลแผลฝีเย็บ
อืม
อันนี้การดูแลนะคะของมารดาที่คลอดธรรมชาติด้วยการผ่าตัดเป็นแผลฝีเย็บก็คือให้ดูแลด้วยการใช้น้ำสบู่ล้างแล้วก็ใช้น้ำสะอาดล้างแล้วก็ซับให้แห้งนะคะถ้าเกิดว่ามีน้ำคาวปลาอันนี้ก็ต้องมีการรองรับด้วยผ้าอนามัยแล้วก็เปลี่ยนทุกสองวันละ
ครับ อืม ครับ อืม
สองถึงสาม แผ่น
ครับ
เนาะ
ผมถามนิดหนึ่งเมื่อกี้ พูดคำว่าน้ำคาวปลานะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่วันนี้อาจจะสงสัยไอ้น้ำคาวปลานี่มันมันคืออะไรครับคุณหมอ
ค่ะ อ่าน้ำคาวปลานะคะเป็นอ่าเป็นของเสียเนาะที่ในมารดาหลังคลอดนะคะจะมีการขับออก
อืม
ทางอ่ามดลูกทางอ่าทางช่องคลอดนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นของเสียที่มีสะสมอยู่ก็จะค่อยๆออกมาหลังจากที่มีการคลอดนะคะ
อ๋อ
ซึ่งอาจจะทำให้ร่างกายแข็งแรงก็คือให้มดลูกแข็งแรงก็ต้องมีการขับน้ำคาวปลาออกไปให้กลับมาสะอาดเหมือนเดิมใช่ค่ะ
อืม อ๋อโอ้ตรงนี้ก็ถือว่าแผนไทยเราเข้าไปมีส่วน
ใช
ที่จะช่วยให้แบบว่าคุณแม่กลับมา
่
แข็งแรงได้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะเชิญต่อเลยครับคุณหมอครับ
อ่าแล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าอาหารนะคะอาหารการกินนะคะของคุณแม่หลังคลอดนะคะจะต้องมีการรับทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพื่อที่จะบำรุงร่างกายรวมไปถึงสารอาหารที่มีความเพียงพอในการสร้างน้ำนมสำหรับดูแลลูกด้วย
อืม อืม ครับ อ๋อ
ใช่
ครับ
ค่ะ
อาหารน่ะที่อยากจะแนะนำเนาะที่แบบว่ามารดาเนี่ยสมควรรับประทานเนี่ยเรารู้แล้วนะว่าเป็นห้าหมู่นะครับและตามแผนไทยเราเนี่ยถูกป่ะที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้ำนมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราควรให้คุณแม่รับประทานสมุนไพรหรืออาหารไทยอย่างไรที่จะช่วยขับน้ำนมตรงนี้ได้ครับ
ก็สำหรับอาหารนะคะก็จะมีอ่าอาหารพวกผักผลไม้นะคะเพื่อสร้างไฟเบอร์เนาะ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงอาหารที่มีรสร้อนอย่างเช่นน้ำขิงนะคะจะช่วยในเรื่องของปรับเลือดลมปรับสมดุลของสตรีนะคะ
อืม อืม
ไปด้วยแล้วก็อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเนาะ
อืมครับ
ก็จะเป็นอาหารจำพวกอาหารหมักดองอาหารชากาแฟหรือว่าอาหารที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบนะคะรวมไปถึงการรับทานอาหารต้องมีความถูกสุขลักษณะด้วย
อืม
กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆสดสะอาดนะคะ
อืม ครับโอ้อันนี้ต้องเป็นสิ่งสำคัญเลยคุณแม่ฟังไว้นะครับของหมักดองหลีกเลี่ยงนะครับช่วงนี้เอาละครับเราผ่านไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องน้ำคาวปลาเรื่องอาหารและมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ใช่ เรื่องการพักผ่อนของคุณแม่นะคะก็มีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าระหว่างที่คุณแม่คลอดบุตรนะคะจะมีการสูญเสียเลือดแล้วก็สูญเสียพลังงานไปค่อนข้างมากคุณแม่ควรที่จะพักผ่อนอย่างน้อยวันละ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อวันนะคะ
อืม ครับโอ้อันนี้เป็นต้องบอกว่าพักผ่อนก็สำคัญเช่นกัน
ใช่
นะครับโอ้ต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับท่านใดที่กำลังเป็นแม่หรือเป็นแม่แล้วหรือมีเพิ่งคลอดบุตรเนี่ยทำตามนี้นะครับและสุขภาพจะ กลับมาเหมือนปกติคุณหมอครับแล้วนอกจากตรงนี้สามข้อแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่แบบว่าอยากจะแนะนำว่าให้คุณแม่ดูแลสุขภาพครับ
ก็จะมีในเรื่องของการดูแลของคุณแม่นะคะในเรื่องของการ อ่าเรื่องของการทำกายบริหารเนาะ
อืม
ทำง่ายๆทำท่าง่ายๆที่สามารถทำที่บ้านได้นะคะที่มีความปลอดภัยนะคะ
อืม
อาจจะเป็นการบริหารด้วยการอ่ายกแขนนะคะ
ครับ
ขึ้นลงนะคะเพื่อบริหารกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อไหล่และกล้ามเนื้อแขนรวมไปถึงการฝึกลมหายใจ
อ๋อ
ใช่การฝึกลมหายใจก็คือให้คุณแม่นะคะนอนราบแล้วก็มีการหายใจเข้าลึกๆให้มีหน้าท้องมีการโป่งพองขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ อืม อืม
ค่อยๆหายใจออกช้าๆนะคะให้มีการแฟบของหน้าท้องอันนี้จะเป็นการกระชับหน้าท้องได้ด้วย
อืม ครับเอามีคำถามเข้ามาครับคุณหมอครับถามว่า
ใช่
ถ้าเราจะอยู่ไฟเองที่บ้านได้ไหมอาจอาจจะแสดงว่าคนนี้มีความรู้เรื่องศาสตร์แผนไทยนะครับว่าถามเข้ามาว่าถ้าจะอยู่ไฟเองได้ไหมคุณแม่หลังคลอดตรงนี้
อ่าการอยู่ไฟเองนะคะอ่าการอยู่ไฟของแผนไทยจะมีการนวดประคบแล้วก็อบไอน้ำแล้วก็การรับประทานอาหารนะคะก็จะมีบางส่วนที่คุณแม่อยู่ไฟที่สามารถดูแลตัวเองได้ก็คือเรื่องของการรับประทานอาหาร
อืม อ่า
ใช่แล้วก็
ครับ
การดื่มน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำสมุนไพรพวกน้ำขิงอะไรพวกนี้ค่ะก็สามารถทำได้แล้วก็การอบไอน้ำก็สามารถทำได้แต่ว่าต้องดูสภาพร่างกายของคุณแม่ด้วยว่ามีความอ่อนแอมากหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
อาจจะต้องมีคนที่ช่วยดูแลด้วยค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตนเนาะง่ายๆที่คนส่วนใหญ่คุณแม่มือใหม่นะครับสามารถที่จะปฏิบัติตัวได้เองเลยนะครับทำได้เองที่บ้าน
ใช่ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าถึงขนาดอยู่ไฟเลยถ้าเราไม่มีความรู้ตรงนี้อันนี้ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญละ นะครับตรงนี้เอาละครับเรากำลังจะเข้าประเด็นเรื่องที่ว่าถ้าสมมติท่านใดที่ไม่พร้อมอย่างนี้นะครับผมทราบมาว่าทางโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานเนี่ยเรามีการให้บริการดูแลสุขภาพหรือว่ารักษามารดาหลังคลอดตรงนี้เช่นกันนะครับอยากจะทราบว่าการให้บริการรักษานะครับเรามีคอร์สตรงนี้นะครับคอร์สตรงนี้เรามีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรในการดูแล กับคุณแม่ตรงนี้ครับ
ค่ะสำหรับการดูแลมารดาหลังคลอดนะคะในโรงพยาบาลที่เรามีการให้บริการคลินิกผดุงครรภ์ไทยนะคะ
อืม
ก็จะมีการให้บริการกับคุณแม่ที่ติดต่อที่สมัครใจนะคะใช้การดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยนะคะ
ครับ อืม
ขั้นตอนของเราก็คือในกระบวนการของเราก็คือในบรรดาที่อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็สามารถที่จะเข้ารับบริการได้แต่ถ้าเกิดว่าอายุต่ำกว่า
อืม
ยี่สิบ ปีอาจจะต้องมีการความยินยอมของผู้ปกครองด้วยนะคะ
อืม
กระบวนการในการรับเข้าบริการของคลินิกของเราก็คือจะมีการคัดกรองเบื้องต้นนะคะว่าคนไข้นะคะมีข้อห้ามในการเข้ารับบริการหรือเปล่าอย่างเช่น
อืม ครับ
มีไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ด องศามีการตกเลือดหรือว่ามีการติดเชื้ออะไรพวกนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีข้อห้ามใดๆนะคะทางโรงพยาบาลของเราก็จะมีการ
อืม อืม
คัดกรองนะคะมีการซักประวัติถึงการว่าการคลอดบุตรคลอดยังไงคลอดธรรมชาติหรือผ่าคลอดการให้นมบุตรเป็นยังไงหรือว่าสุขภาพร่างกายหลังคลอดเป็นยังไงนะคะเพื่อดูว่าสมุฏฐานสมดุลของคุณแม่มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ
อืม อืม
จากนั้นถ้าเกิดไม่มีข้อห้ามใดๆแล้วก็จะมีการให้บริการของแพทย์แผนไทยก็คือเริ่มต้นที่การนวดประคบสมุนไพรนะคะ
อืม
รวมไปถึงการทับหม้อเกลือนะคะการอบไอน้ำการดื่มน้ำสมุนไพรนะคะอาจจะมีบริการเสริมก็คือการขัดผิวพอกผิวให้กับคุณแม่หลังคลอดเพื่อผิวพรรณที่สวยงามเปล่งปลั่ง
อืม โอ้โหอันนี้เป็นถือว่าแถมให้ด้วยเรื่องผิวพรรณ
ค่ะ ใช่
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ที่เขาจะมาใช้บริการก็คือไปที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยได้เลยใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ไปพบคุณหมออย่างคุณหมอกุ๊กไก่อย่างนี้ได้เลยนะครับก็จะมีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับรายละเอียดที่แจ้งมาตรงนี้นะครับและอันนี้วันเดียวเสร็จไหมครับกระบวนการตรงนี้หรือว่าต้องนัดมาเป็นวันๆเป็นคอร์สไปยังไง
ค่ะ ในการทำคอร์สมารดาของคุณแม่หลังคลอดนะคะ ไม่สามารถที่จะทำหนึ่งวันได้เสร็จนะคะ จะมีการนัดหมาย
อืมอ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในการทำมารดาหลังคลอดจะมีนัดหมายทำอ่าสามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้าง
อ๋อ
อันนี้อยู่ที่ความสะดวกของคุณแม่ว่าอาจจะมีเวลามาเท่าไหร่ หรือว่าอยู่ที่คุณหมอประเมินด้วยว่าคนไข้คุณแม่รายนี้นะคะ ต้องมีการดูแลประมาณสักกี่วัน ก็จะเป็นลักษณะของเป็นคอร์สในการดูแลนะคะ
<laughs> ครับ อืม ครับอันนี้ก็ถือว่าเราต้องมาดูแหละว่าเราว่างไหมช่วงนี้
ใช่
มาคุยกับคุณหมอได้อะไรตรงนี้ที่ผ่านมาผมถามอย่างนี้เนาะมีคนมาใช้บริการเยอะไหมครับของโรงพยาบาล
ค่ะ ใช่ ของที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานยศเสนะคะ ก็มีคุณแม่เข้ามารับบริการอยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่งคลอดลูกแล้วก็มาใช้บริการ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อ่ามารดาหลังคลอดนะคะเพิ่งคลอดลูกในระยะเวลาสามเดือนแรกก็คือสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการของอ่าคลินิกผดุงครรภ์ไทยได้ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าคลอดเสร็จแล้วก็หมอให้กลับบ้านแล้วก็มาได้เลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เนาะ
อ่าถ้าเป็นคุณแม่ผ่าคลอดนะคะ ต้องหลังคลอดเจ็ดวัน
อ๋อผ่าคลอดหลังคลอดเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ อ่าถ้าถ้าเป็นคุณแม่อ่าอ่าคลอดธรรมชาติหลังคลอดเจ็ดวันนะคะถ้าเป็นคุณแม่ที่ว่าผ่าคลอดก็จะเป็นสามสิบวันเป็นต้นไปใช่ค่ะ
อ่าอ่า ครับ อืม อันนี้มันแตกต่างกันยังไงคุณหมอถ้าสมมติว่าคลอดเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแผลฝีเย็บที่คุณหมอบอกมาใช่ไหมครับทำไมอันนี้ถึงว่าเจ็ดวันว่าอันนี้ก็สามารถที่จะมามาเข้ากระบวนการได้แล้วมันต่างยังไงกับของที่ว่าเราต้องที่แบบว่าผ่าตัดที่เรียกซีซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยครับอันนี้เราจะดูยังไง
อ่าถ้าเป็นคุณแม่คลอดธรรมชาตินะคะ กระบวนการอ่าการคลอดก็คือเป็นธรรมชาติ การขับเคลื่อนของร่างกาย
อ๋อ
การเปลี่ยนแปลงของร่างกายจะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นสมดุลของร่างกายก็จะสูญเสียน้อยกว่าการผ่าคลอด
ครับ
ที่ว่าอาจต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการอ่าผ่าคลอดนำทารกออกมาเนาะ
อืมครับ
แล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูด้วยแผลฝีเย็บจะเป็นแผลที่เล็กกว่า
อืม
ถ้าเป็นแผลผ่าตัดนะคะอาจจะมีแผลที่ใหญ่กว่า การฟื้นฟูร่างกายก็ต้องใช้เวลาที่มากกว่าเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็คือว่าให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องถ้าสมมติผ่าหน้าท้องเนี่ยก็อาจจะต้องดูเรื่องว่าแผลติดเชื้อไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้ร่วมกับหมอแผนปัจจุบันไปก่อนนะครับพอสามสิบวันแล้วก็ถึงสามารถที่จะเข้ากระบวนการของการรักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยเกี่ยวกับมารดาหลังคลอดตรงนี้ได้บ้างโอ้หลายท่านคงสนใจแล้วครับผมกำลังจะเป็นพ่อมือใหม่นะครับอีกไม่กี่เดือนก็จะก็จะลูกก็จะคลอดแล้วนี่ก็ลองฟังเป็นข้อมูลนะครับว่าเราก็พอฟังดูก็น่าสนใจตรงนี้นะครับเผื่อจะให้ภรรยาเนี่ยไปใช้บริการด้วยนะครับเอาละครับตรงนี้ผมอยากจะถามว่าถ้าประชาชนสนใจเนาะที่จะมาใช้บริการกับคอร์สดูแลสุขภาพมารดาหลังคลอดตรงนี้เราสามารถติดต่อที่ไหนได้บ้างครับ
ใช่ ใช่ อ่าสำหรับที่ในกรุงเทพนะคะอาจจะติดต่อที่โรงพยาบาลรัฐนะคะที่มีการให้บริการผดุงครรภ์ไทยเนาะ
อืม
ถ้าสะดวกก็คือมาที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานยศเสได้นะคะก็จะมีการดูแลโดย คุณหมอที่ไปรับผิดชอบคลินิกนี้โดยเฉพาะนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นที่ต่างจังหวัดนะคะตามโรงพยาบาลรัฐต่างๆส่วนมากก็จะมีการให้บริการนะคะทั้งโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลชุมชนหรืออาจจะไปถึงที่รพสตบางแห่งนะคะก็มีการให้บริการของคลินิกผดุงครรภ์ไทยได้เช่นกัน
อืม ครับ อืม อืม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับอยู่จังหวัดไหนนะครับอยู่อำเภออะไรท่านลองติดต่อไปก่อนนะครับบางทีว่าอยู่ในอำเภอกว่าจะไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดค่อนข้างนานท่านก็โทรไปถามที่โรงพยาบาลอำเภอท่านก่อนว่า มีเกี่ยวกับเรื่องคลินิกมารดาหลังคลอดไหมถ้ามีท่านก็ไปใช้บริการได้เลยนะครับหรือใกล้โรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลศูนย์ท่านก็ไปติดต่อที่คลินิกการแพทย์แผนไทยส่วนใหญ่จะมีทุกจังหวัดแล้วนะครับตรงนี้หรือถ้าอยู่กรุงเทพไม่รู้จะไปที่ไหนมาที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานที่ยศเสของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเบอร์โทรติดต่อครับคุณหมอครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะโรงพยาบาลนะคะเบอร์ศูนย์สองสองสองสี่สามสองหกหนึ่งค่ะ
ครับอีกสักครั้งหนึ่งครับคุณหมอครับ
อ่าศูนย์สองสองสองสี่สามสองหกหนึ่งค่ะ
เอาละครับเบอร์นี้นะครับจำไว้นะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลไม่รู้ที่จะไปที่ไหนแต่อยากเข้ามาใช้บริการเกี่ยวกับเรื่องคลินิกมารดาหลังคลอดติดต่อมาตามเบอร์ดังกล่าวได้เลยนะครับหรือว่าอยู่จังหวัดไหนประสานไปที่จังหวัดนั้นได้เลยเขามีคลินิกให้บริการเกี่ยวกับเรื่องคลินิกมารดาหลังคลอดอยู่เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพมารดาหลังคลอดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับหวังว่าทุกท่านที่เป็นคุณแม่มือใหม่นะครับหรือกำลังจะเป็นคุณแม่นะครับก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเราก็จะด้วยดูแลสุขภาพของท่านให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับด้วยภูมิปัญญาองค์ความรู้ด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับวันนี้นะครับผมกับคุณหมอกุ๊กไก่นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกับสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ